มื้อนี้นายฮ้อยเผือกสิมาเฮ็ดก้อยผักขี้ริ้วบ่
ก้อยผักขี้ริ้วขาวจ้า
อ๋อนี่คุณแม่นงก็อยู่นี่แหละครับผม
ก้อยบักนาวจ้า
ครับมาเฮ็ดบ้านคุณยายเอ้า
จ้า
อันดับแรกเขาได้ผักขี้ริ้วที่เขาล้างเรียบร้อยแม่นบ่คุณแม่
จ้า จ้าผ้าขี้ริ้วขาวจ้า
ผักขี้ริ้วขาว
ฟอกมาเรียบร้อยจ้าอันนี้แบบนี้ก้อยเปรี้ยวจ้า
อืม อ้าวเอาเครื่องปรุงเพิ่นล่ะคุณแม่มีหยังแหน่
เครื่องปรุงก็มีชูรส
อ่า
ข้าวคั่ว พริกป่น
ป่น
ชีหอมฝรั่งหั่นเรียบร้อยแล้วจ้า
อ่าสามเกลือเพิ่น
แล้วก็บักนาวน้ำปลาจ้า
อ๋อมีแค่นี้เนาะ
จ้า
บ่ได้มากมายหยัง
จ้า
อ่าครับ อ่าอันดับแรกให้จังไดคุณแม่
อันดับแรกหั่นผักขี้ริ้วก่อนจ้า
หั่นผักขี้ริ้ว
จ้า
เอาจัดการเลยครับ อ๋อ หั่นเป็น
หั่นผักขี้ริ้วก่อนจ้า
ผักขี้ริ้วพวกนี้อ่อนมากเลยเนาะ
จ้า
นิ่ม อ่า อ่ะเรียบร้อยแล้วนะหั่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้
จ้า
อืม
วันนี้ก็สิเตรียมเครื่องปรุงจ้า
เตรียมเครื่องปรุงเครื่อง
จ้า
อ่า อันนี้เราบ่ได้ลวกเด้อคุณแม่เนาะ
จ้า
เราเราบ่ได้ลวก
ก้อยสดๆจ้า
ก้อยสดๆ
จ้าผักขี้ริ้วก็ ผ่านการ
เพราะ
ฟอกมาเรียบร้อยแล้วจ้า
ผักขี้ริ้วพวกนี้มันนิ่มอยู่แล้วครับผม
จ้า
ครับเอา
ครับพี่เนี่ย
อ่าเริ่ม อ่าขั้นแรกเราใส่หยังก่อนคุณแม่
ข้าวคั่วจ้า
อ่า
ใส่หลายตัวแล้วจ้าเพิ่นจะได้หอมจ้า
อืมเพราะตัวนี้มันจืดอยู่แล้วเลยเนาะ
จ้า พริกป่นจ้า พริกป่นมื้อนี้มีเด็กน้อยสิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายจ้า
อันนี้
ชูรสน้อยหนึงจ้า
อ๋ออันนี้ผงนัวครับ
จ้า น้ำปลาจ้า บ่ต้องใส่หลายค่ะเดี๋ยวจะค่อยซิมเบิ่งรสชาติมันจ้ะ คนเข้ากันก่อนจ้ะ ขอเผ็ดอีกจักหน่อย
มันสีมันจืดนะ
จ้ะ ข้าวคั่วอีกจัก หน่อยจ้ะ มื้อนี้วันหยุดออกหากินข้าวนอกบ้านจ้ะ บักนาวจ้ะ
เอาสิรสชาติแบบใดแบบ
เปรี้ยวจ้ะ
น้ำ
จ้ะ
เอาเปรี้ยวน้ำเลยมาเผ็ดเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ
จ้ะเด็กๆว่าอยากกินเปรี้ยวจ้ะ
อ๋อออกเปรี้ยวๆนะก็มีผู้ใหญ่กับมีเด็กน้อยก็เอา ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดง่ายๆครับท่านผู้ชมง่ายๆขอให้มีผ้าขี้ริ้ว
จ้ะ
กันบางคนก็มักผ้าขี้ริ้วแบบดำๆเด้
มันกรอบดีจ้ะ
อืมผ้าขี้ริ้วแบบดำๆกับแบบแบบบ้านนอกเฮาแบบที่ ตลาดเอามาจากขี้เลยแม่นบ่
อยากให้มันกรอบเราซื้อมาแล้วเราต้องเข้าตู้เย็นไว้ก่อนจ้ะผ้าขี้ริ้วขาวจ้ะ
อ๋อ
มันสิกรอบเลยจ้ะ
แต่แต่ผ้าขี้ริ้วดำนี่ก็เฮ็ดคือกันได้บ่
ผ้าขี้ริ้วดำ บ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะตู้เย็น
อ๋อ
แต่ผ้าขาวต้องเฮ็ดให้มันเอาเข้าตู้เย็นมันจึงกรอบจ้ะ เวลาเราก้อยแล้วมันสิแซ่บจ้ะ
เอาละ
เอามาซิมึงจ้ะ
เอา
ซิมึงกันเนาะ
เออ ดูดิ เอาเป็นจั่งใด
อืม
ขาดหยัง
ขาดเค็มหน่อยหนึ่งจ้ะ
ขาดเค็มหน่อยหนึ่ง
จ้า
อ่าจัดไป
ขอเปรี้ยวอีกจักหน่อยก่อนเถอะ อ่า เสร็จแล้วก็ หอม ใส่เลยจ้ะหอมใบมะกรูดชีฝรั่งจ้ะ
อ๋อ
ใส่เลยจ้ะ ซีมืออีกทีหนึ่งนะคะเนาะ
สี สีสันเพิ่นจากขาวมันก็สิเข้าเครื่องมันก็เป็นสีอื่นเนาะ
อืมแซ่บแล้วจ้ะ
อ๋อ กินจานเล่นบ่
จ้ะ
อ๋อ
แล้วละจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
จ้ะ
ก้อยผักขี้ริ้ว
จ้ะ
ฮะ
ก้อยผักขี้ริ้วขาวจ้ะ
อ่าอ่าตักใส่จานให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ให้พี่น้องเราเบิ่ง
จ้ะ
เพื่อเพิ่นอยากนำเรา
แซ่บจ้ะแซ่บ กับแกล้มก็ได้จ้ะกับข้าวก็ได้จ้ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
จ้าแล้วล่ะจ้านี่คือก้อยผักขี้ริ้วขาวจ้ะ
อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาได้ครับเด้อ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า